ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและประสบผลสำเร็จอย่างงดงามกับงานโครงการ Global Space Leadership Program ภายใต้คอนเซปต์การเข้าถึงอวกาศสำหรับทุกคน Space Access for All ให้กับเยาวชนไทยจำนวน สามพัน คน เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ นางสาวรังสีมาทองพันช่างค่ะ เป็น Project Manager ของโครงการ Global Space Leadership Program นะคะ เป็นการเข้าถึงอวกาศสำหรับทุกๆคน ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะจัดเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและของโลกนะคะ ที่ให้เยาวชนนักเรียนอายุ แปดถึงสิบแปด ปี ได้เข้ามาเรียนหลักสูตรขององค์การจาก NASA นะคะ และหลักสูตรที่เราได้ทำการอบรมไปเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในวโรกาสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบรอบ
อืม
เจ็ดสิบสอง ปีหรือ หกรอบนะคะ
มองกล้องตรงกลาง
และโรงเรียนที่เราได้การทำการอบรมไปแล้วเนี่ยทั้งหมด หก รอบนะคะ รอบแรกเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เป็นโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี รอบที่สองนะคะ session ที่สอง เป็นโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาสองนะคะ แล้วก็รอบรอบที่สามก็เป็นโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทย์สามเช่นกัน ซึ่งโรงเรียนสตรีวิทย์สองเนี่ยนะคะ เราจะทำการอบรมทั้งหมด สี่ รอบด้วยกัน เป็นเวลา สอง วัน คือวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ส่วน session สุดท้ายคือ session ที่ หก เราทำการอบรมของสถาบันพระปกเกล้านะคะ ร่วมกับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งทำการอบรมเป็น session สุดท้ายรอบสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้เองนะคะ ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ปกครองและก็น้องๆที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะ โครงการของเราภายใต้คอนเซปต์ Space Access for All ก็คือการเข้าถึงนักเรียนทุกๆคนและทุกพื้นที่ เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดโอกาสให้น้องๆในทุกพื้นที่ได้เข้ามาเรียนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของน้องๆที่ได้เข้ามาเรียน ซึ่งหวังว่าน้องๆและผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้อบรมไปสามารถที่ไปต่อยอดให้กับเป็นประโยชน์ให้กับโลกนี้ และเป็นประโยชน์กับประเทศไทยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนได้ติดตามโครงการใหม่ๆ และโครงการ Global Space Leadership Program ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรพินิตาชัยชนะค่ะ ประธานสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพค่ะ เป็นประธานโครงการ Global Space Leadership Program จัดขึ้นที่ประเทศไทย ครั้งแรกและครั้งแรกของโลกค่ะ ที่เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งอยู่ภายใต้คอนเซปต์ Space Access for All คือการเปิดตัวการเข้าถึงอวกาศสำหรับเยาวชนทุกคนนะคะ เพื่อให้เกิดการเท่าเทียมทางด้านการศึกษา วันนี้นะคะ ที่ได้มีการจัดกิจกรรมงาน Gala Dinner ก็เพราะว่าเราต้องการขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เยาวชนกว่า สามพัน คนค่ะ ในประเทศไทยนะคะ เนื่องจากเราได้อยู่ในวโรกาสนะคะ เฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในครั้งนี้นะคะ เราได้ทำถึง หก รอบ รอบละ หกร้อย อย่างที่ท่าน Project Manager นะคะ ได้แจ้งไป ครั้งนี้นะคะ ถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างสวยงามและงดงามจากภาคีเครือข่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Himalayan Space Center เป็นศูนย์อวกาศฮิมาลายันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Adventure of Humanity นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Secretary of Defense Council นะคะ ของอินโดนีเซียค่ะ แล้วยังมีภาคีเครือข่ายของบุคคลสำคัญนะคะ อยู่ในที่นี้ที่เป็นบุคคลสำคัญหลักในการขับเคลื่อนทำให้กิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามและราบรื่นค่ะ โครงการของเรายังมีโครงการต่อเนื่อง เราจะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่หยุดนะคะ เพื่อให้เกิดการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมในทุกพื้นที่ทั่วโลกค่ะ เพราะว่าโครงการของเราพวกเราตัดสินใจกันแล้วค่ะว่าเราจะทำในรูปแบบ global นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะในงานมีหลายๆชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวทางพี่สื่อมวลชนจะได้เก็บภาพว่าหลายๆประเทศที่มาครั้งนี้ไม่ได้มาเพียงเพื่อมาร่วมงานกับเราเท่านั้น แต่มาเพื่อที่จะพร้อมต่อยอดพัฒนาเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับโลกนะคะ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในทุกรูปแบบของสังคมไทย ถึงเวลาแล้วค่ะที่โลกของเราใบนี้ควรที่จะเกิดความเท่าเทียมในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเด็กยากจนเด็กร่ำรวย ควรมีโอกาสค่ะ ที่จะเข้าถึงการศึกษาระดับโลก อย่างเท่าเทียม ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ซึ่งมิสเตอร์อาโฟสนะคะ ซึ่งเป็นทูตนาซาด้วยของสหรัฐอเมริกาโดยตรง ท่านมาสอน ตัวเป็นๆนะคะ ให้กับเด็กทุกคน แล้วก็ได้มีการสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของภูมิอากาศนะคะ เป็นทรัพยากรที่อยู่ภายในประเทศเรา แล้วก็อยู่ภายนอกโลก ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปถึงเวลาที่เราจะผลักดันให้ลูกหลานของเราเนี่ยเข้าถึงพัฒนาการที่ยั่งยืน แล้วก็พัฒนาการในด้านเทคโนโลยี เพื่อให้รู้ว่าสภาพภูมิอากาศของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไง เขาจะได้เตรียมตัวป้องกัน เพราะว่าพวกเขาจะเป็นอนาคตของพวกเราต่อไป และเป็นอนาคตของชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะสำคัญมาก เพราะว่า เราได้รับการยอมรับนะคะ ขอขอบคุณนะคะ โรงเรียน โรงเรียนนวมินทรา ชินูทิศ สตรีวิทยาสองนะคะ โรงเรียน
พนัสศึกษาลัยค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ ทั้งสองโรงเรียนนี้นะคะ ให้ความร่วมมือรวมถึงสมาคมสสถาบันแห่งพระปกเกล้าด้วยค่ะ ที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มรูปแบบนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณผู้เห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ว่าเด็กไทยได้ประโยชน์ ขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ให้มองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ก็ไม่ใช่เพื่อคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเพื่อของสังคมและส่วนรวมขอให้ฝากโครงการนี้เป็นกระบอกเสียงให้ถึงทุกพื้นที่เลย ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ลับ ในพื้นที่แจ้ง หรือว่าจะเป็นใครก็ตาม ได้เข้ามาตรงนี้เพื่อจะกระตุ้นให้เขาเหล่านั้น ได้มีความคิดความรู้และมีการศึกษาในระดับสูงที่จะสามารถจะมาเป็นเกราะกำบังช่วยเหลือครอบครัวของโลกใบนี้นะคะ พวกเราอยู่โลกใบเดียวกันนะคะ ไม่มีความแตกแยกและไม่มีความแตกต่าง เราเป็นมนุษย์นะคะ สายพันธุ์เดียวกันเท่านั้นเองที่จะต้องพึ่งพากันอย่างเท่าเทียม แล้วก็ต้องผลักดันกันให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
Good evening. Yeah, um, my name is uh, Vice Admiral Hutabarat. I come from Indonesia. And then uh, in Indonesia, I'm a Secretary General for uh, National Resilience uh, Council. And then today, I, I mean, this afternoon, I come in here as a witness uh, that the, the activities in here that are supported by uh, U N P F K C, which is uh, a good activities who support the humanity and the peacekeeping, and then, uh, as well as the activities, uh, cooperation with uh, NASA as well, uh, which is very good for the future, for the young generation in the future, not only a country, but, uh, m-, uh, among countries. And I believe, uh, these activities, uh, will be very useful for, uh, people around the world. And I hope it will be continued, and then it will be, uh, better and better in the future. Thank you very much.
All right, uh, good evening, ladies and gentlemen. Uh, my name is Richard Nilsson. I'm the president for a project called Adventure of Humanity. And uh, Adventure of Humanity was initiated by uh, Michael Jackson in favor of Nelson Mandela back in the nineteen ninety-nine. Uh, everyone knows that Michael, he was a great musician, but maybe not everyone knows that Michael, Michael was one of the greatest humanitarian persons in the world. He actually had a Guinness World Record in donating most money to humanitarian causes. And, uh, Michael's vision was always to, uh, unite, unite the world and to heal the world. And for us, uh, peace, environment, and education is very, very, very important. Uh, and, uh, so for us, it's, it's, it's a great honor and a great pleasure to unite with the U N P K F C, NASA, and as well as Himalaya Space Center, to take this, uh, this space The space movement to, to a global scale. Uh, we are an organization with global reach, and we will be very, very happy to support everything what we are doing. So I thank you all, and uh, thank you for receiving me again to Thailand, and I hope I will see you again very, very soon. Thank you so much.
So uh, thank you everyone. We are really happy to celebrate this day, exactly today, for the King's birthday. So we have uh, celebrated with the six cycles training, four thousand students and teachers all, all together we were involved to go for the space leadership program. And this is the first global space program in the world. We begin with the, in the name of the King's long live, right, and wishes for the space access for all. So it's, it's the, just the beginning that we started uh, in a, a day is today we have completed the all programs. So the, today is your very good day for the Thailand people, and we, we wish you all the best for uh, in, in future we can go for the more programs. And the program was for uh, uh, six cycles. Every cycle we had five hundred students together. Uh, this is a, uh team effort from, from uh, Thailand team and, and U N P K F C's one and, and my lady, the project director, they make it happen. We uh, train. This is the only thing in the world that having five hundred students together, having a programs to, uh, for rockets, for, for everything. And in future, we, we will be going to, uh, going to Indonesia and, uh, later on in, in India and other countries. And, and this is space access for all. The main motto that it, it is not for the, uh, only the rich people, it is for the poor people also. From the village, a girl can access the space. We can inspire them, and we are going to Africa, African nations. We are also going for many different countries with this concept. But I'm really happy to start uh, in my career. I, I work for NASA and I work for, I, we are the uh, team behind the Himalayan Space Center, but really happy to start uh, from Thailand. And, and we are really happy to see the Thailand's people, their warm wishes, warm welcomes, food, and everything. And, and thank you for your support. Without your support, it was not be happen. So enjoy your nights, and hopefully we will be having the last one for, from us, Himalayan Space, that we are going to take few students as a scholarship in, in different countries. And the students were excellent, creativity, creative, and ev-, everything. So no one can stop them to be the best global leader in the world. So thank you, everyone. Thank you.
ก็ในโอกาสนี้นะคะก็มีผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะซึ่งเล็งเห็นว่าเด็กๆของเราที่ได้โอกาสจากการเรียนรู้และสร้างความเท่าเทียมนะคะซึ่งทั้งสองท่านทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองบริษัทนะคะโดยบริษัทแรกนะก็คือไทยสมายบัสนะคะโดยคุณคุณพรพัฒน์นะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะคะคือบริษัท Vision Door and Vision Glass and Door ค่ะขออภัยค่ะ โดยคุณอัคยาพลตื้อของเรานะคะ ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆ แล้วก็ได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรา ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองบริษัทก็ทั้งสองท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ